ท่านจะใช้มาตรา 86 ได้นะครับจากตัวบทตัวนี้ ติวเตอร์ขอสรุปให้แบบนี้ฮะ ตัวบทท่านไปท่องได้นะติวเตอร์เอาขึ้นให้แล้ว แต่ติวเตอร์จะสรุปหลักการการใช้มาตรา 86 ก็คือเขาจะถามเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจของศาลครับ ว่าอำนาจของศาลที่จะปฏิเสธไม่สืบพยานได้ไหม ปฏิเสธไม่สืบพยานไม่พอหากจะงดสืบพยาน จะทำได้ไหม หรือ อำนาจของศาลในการเรียกพยานมาสืบเพิ่มเติม ทำได้ไหม นี่ 86 มี 3 เรื่องเท่านั้นก็คือปฏิเสธ งดสืบสืบเพิ่มเติมซึ่งต้องวงเล็บตัวโตๆว่าเป็นอำนาจของศาลฮะ โอเคไหม ทีนี้ เรามาย่อยไปทีละวรรคครับ วรรคหนึ่งฮะท่านโฟกัสที่วรรคหนึ่งก่อนเนาะนะ วรรคหนึ่งเป็นอำนาจของศาลที่จะปฏิเสธไม่รับฟังพยานหลักฐานฮะ ซึ่งอำนาจของศาลในการปฏิเสธไม่รับฟังพยานหลักฐานนะ มีอยู่กี่กรณีฮะ ท่านดูบนตัวบท มีอยู่2กรณี กรณีแรกก็คือเป็นพยานหลักฐานที่รับฟังไม่ได้เลย กับอีกกรณีหนึ่งนะมันเป็นพยานหลักฐานที่รับฟังได้ครับแต่อะไร แต่ได้ยื่นพยานหลักฐานนั้นฝ่าฝืนต่อปวิแพ่งนี่ ศาลก็มีสิทธิ์ปฏิเสธไม่รับฟังพยานหลักฐานนั้นไว้ได้ นี่คืออำนาจปฏิเสธนะเดี๋ยวค่อยลงไปแต่ละอำนาจนะครับตอนนี้ติวเตอร์โอเวอร์วิวแต่ละอำนาจให้ก่อนนะให้ท่านเข้าใจตัวบทมากขึ้นนะครับ